สวัสดีครับ พบกับรายการกริชขยี้ข่าวกับผมนะครับกริชพลเดชวิสัยครับผม เดือนนี้ก็ยังเป็นเดือนแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อยู่ข่าวสารต่างๆนะครับ ผมก็จะมานำเสนอ ในทุกเรื่องนะครับ กีฬา บันเทิง การเมือง แล้วก็ข่าวจิปาถะที่ผมคิดว่า มันสำคัญ แล้วก็ผู้ฟังได้ประโยชน์ จริงๆ ในเรื่องของเบียร์ The Voice นะ เป็นเรื่องที่ มีแต่คนพูดถึงนะ ขนาดช่องแบบช่องดังๆอ่ะ ช่องการเมืองอ่ะ ก็ยังพูดถึงเบียร์ The Voice นะครับ นักวิชาการครูบาอาจารย์ ก็พูดถึง โอ้โห เป็นเรื่องที่ฮิตมากๆเลย ทีเดียว แต่หลายคนก็ เฉยๆ มีมุทิตาจิต ไม่ได้ไป ว่าอะไรเบียร์ The Voice ก็พูดถึงธรรมดา ไม่ได้ไปลงลึกรายละเอียดอะไร แต่ หลายคนก็โจมตี ก็ด่า ก็ พูดถึงในทางที่ไม่ดี ผมไม่ได้บอกนะครับว่าเบียร์ The Voice ไม่ผิด แต่ มันผิดขนาดต้องถึงขั้นประหารชีวิตเลยเหรอ การไปขโมยมะม่วงบ้านคนอื่น การไปลักทรัพย์ของของคนอื่น ผิดไหม ผิด แต่ควรจะลงลงโทษถึงประหารชีวิตไหม ผมถามเท่านี้ แต่ละคนสนุกปาก กันจริงๆ สนุกกันมากๆ ผมดูแล้วเอ้ยสังคมเดี๋ยวนี้มันเป็นสังคมกระหน่ำซ้ำเติม <laughs> คนกันไปแล้วหรือยังไง อ้าวก่อนจะมาเข้าเรื่องก่อนจะมาพูด สรุปเรื่องเบียร์ The Voice นะครับ มารู้จักประวัติเธอหน่อย เบียร์ The Voice ก็คือมีชื่อเสียงในการเข้าประกวดในรายการ The Voice Thailand ซีซั่นสาม นะ ภายใต้ทีมของโค้ชโจอี้ เธอไม่ชนะนะครับ แต่เธอก็ดัง เพราะเสียงร้องเธอทรงพลังมาก รอบแรก ในการ ร้องของเธอ ซึ่งโค้ชสี่คนหันอยู่ ไม่หันหลังให้เธอ แล้วก็โค้ชทั้งสี่คนหันกลับมาดูเธอ ไม่ว่าจะเป็นคุณสตัม คุณคิม พี่ก้อง แล้วก็คุณโจอี้ การที่โค้ชสี่คนหันมา ทั้งหมดนี่ถือว่าเสียงไม่ธรรมดาเลยจริงๆพอหันมาแล้ว นอกจากเสียงไม่ธรรมดาแล้วเธอยังน่ารัก ขาวสวยหมวย แล้วก็เลือกไปอยู่กับโจอี้บอยก็ถือว่าถูกต้องแล้ว คนแสบๆต้องอยู่กับโจอี้บอย แม้จะไม่ถึงเป็นแชมป์ก็ตามแต่เธอหลังจากนั้นเธอก็มีชื่อเสียงโด่งดังในระดับหนึ่งนะ เริ่มแรกเธอเป็นเน็ตไอดอลนะ หน้าหวาน แล้วก็สู่ พอเธอมา มาเป็นเบียร์ The Voice เธอก็ก็ยิ่งดังขึ้นไปใหญ่ตอนเป็นเน็ตไอดอลก็ดังอยู่แล้ว นะ เธอชื่อว่าพัสนันอักษมงคล เกิดปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด เป็นคนกรุงเทพ จบโรงเรียนราชินีบูรณะ จบนิเทศศาสตร์อัสสัมชัญ โอ้ธรรมดามา แสดงว่า ครอบครัวมีเงินนะมีกระตังนะ ถึงจบ อัสสัมชัญได้ เธอเคยชนะเลิศการประกวด Walkie Star Contest มาแล้วนะ แล้วก็เธอมาดังใน The Voice เนี่ย แล้วก็เซ็นสัญญาเป็นนักร้องในค่าย จี เอ็ม เอ็ม Grammy มีผลงานออกมาต่อเนื่อง ที่ได้รับความนิยม แล้วก็ส่งให้เธอกลายเป็นศิลปินที่มีแฟนเพลงติดตามเป็นจำนวนมาก เธอก็มีผลงานการแสดงด้วยนะครับภาพยนตร์สลัมบอยซอยติด แล้วก็ซีรีส์เรื่อง The Box กล่องหลอนซ่อนตาย นอกจากนั้นเธอก็ยังแต่งเพลงเองด้วยนะ เป็นนักร้องด้วยเป็นนักแต่งเพลงด้วย เธอเป็นยูทูบเบอร์นะ เจ้าของฉายา Angel Voice มีรายได้นะ มีรายได้จากการเป็นยูทูบเบอร์ มากพอสมควรนะครับผู้ติดตามก็หลายแสนคน นั่นแหละ คือเบียร์ The Voice แล้วทำไมคน จะต่อว่าต่อขาน จะโจมตีจะกระแนะกระแหน เบียร์ The Voice อย่างเอาเป็นเอาตายเอาจริงเอาจัง ก็เด็กผู้หญิงคนหนึ่งอะนะอายุยี่สิบกว่ากว่า แล้วก็อยู่ๆก็ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บตอนประกวดนะเธออายุสิบเก้าปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บรวยมีชื่อเสียงโด่งดังอย่าว่าแต่เด็กผู้หญิงเลยใครก็ตามบางคนที่มีอายุมาก แก่ๆก็ตาม อยู่ๆก็โด่งดังปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บมันก็ลืมตัวมันก็หลงตัวเอง เพราะเป็นสาวมั่นไงเธอก็มีความมั่นใจในตัวเองสูงเลย และเรื่องแฟนเรื่องผู้ชายนะ เธอก็มี มีมีข่าวเป็นระยะระยะนะครับผมอันนั้นก็เป็นเรื่องของเธออ่ะเธอจะมีกี่คนจะได้ใครจะเลิกใคร จะทำอะไรมันก็เป็นเรื่องของเธอหรือเปล่าวะมันเป็นของของเธอเนาะ พอดีเธอมาเป็นนักร้องนักแสดงอะถ้าเธอเป็นคนธรรมดา ก็มีเยอะแยะที่ทำตัวเหมือนกับเบียร์ The Voice มีเยอะเยอะมากๆแต่ไม่เป็นข่าวไม่ได้ดังไง คือสังคมเดี๋ยวนี้มันก็ไปลุมแบบว่าใครพลาดนะมึงอย่าพลาด มึงพลาดเมื่อไหร่มึงโดนเมื่อนั้น สุดท้ายหลังจากที่เธอออกมาต่อกรในการไลฟ์ก่อนครั้งสุดท้ายเนี่ยที่มาไลฟ์ตอนตีสี่สิบนาทีมีผู้เข้าชม หลายแสนคนน่ะ นะ เป็นปรากฏการณ์จริง แล้วข่าวของเบียร์ The Voice เนี่ยทำให้การประชุมสภาผู้แทนราษฎรในการ อภิปรายงบประมาณเนี่ย มันก่อยไปเลยจริงๆ ในการประชุมนะ โอ้โหสสพรรคก้าวไกลโดยเฉพาะคนรุ่นใหม่อภิปราย อย่างฉะฉาน ทำการบ้านมาดี ก็เงียบสนิทไปเลยหลังจากมีข่าวเบียร์ The Voice นะครับผม คนที่จะไปโจมตีดิจิตอลวอลเล็ตคนที่จะไปโจมตีนายกรัฐมนตรีคนที่ไปโจมตี การทำงานของรัฐบาล ก็ไม่มีข่าวเลย เพราะเบียร์ The Voice กลบกระแส ไปหมดเลย นะครับ แต่ผมสงสัยนิดนึง ว่า ทำไมไม่มีใครพูดถึงคนที่ทำผิด เป็นตัวการ ของเรื่องนี้ คุณปื้มนะครับ คุณปื้ม คุณปื้มเป็นคนที่คุกคามทางเพศเบียร์ The Voice นะ ไม่ใช่เบียร์ The Voice กระโดดไปจูบปากคุณปื้มนะคุณปื้มมาจูบปากเบียร์ The Voice นะ แล้วก็เมียก็นอนอยู่ในห้องนะ <coughs> ไม่มีใครว่านะผิดมันต้องผิดทั้งคู่หรือเปล่าวะ และไอ้คนที่ผิดมากกว่าก็ต้องเป็นคุณปลื้มหรือเปล่าวะ แต่ไม่เห็นมีใครสนใจไม่เห็นมีใครไปว่าไปต่อว่าต่อขานอะไรกับคุณปลื้มเลยคุณปลื้มไม่ใช่หม่อมปลื้มนะคุณปลื้มไม่ใช่ ลูกคุณชวนนะคุณปลื้มคนนี้ ชื่อว่าสิทธิพัฒน์ วานิชพันธ์ จบนิเทศเหมือนกันม.รังสิต แล้วก็เป็นชอบทำอาหาร แล้วเป็นลูกมือเชฟชื่อดังมาก่อน แล้วก็เข้าเรียนทำอาหาร ที่คอร์ดอนเบรด ของ โรงเรียนสอนทำอาหารชื่อดังสไตล์ฝรั่งเศส เป็นหนึ่งในผู้เข้าแข่งขันในรายการ MasterChef ซีซั่นสอง เชฟปลื้มสามารถเข้ารอบสามสิบคน แต่สุดท้ายก็ตกรอบ ตกรอบแรกครับ ซึ่งตอนที่ ปลื้มเข้าแข่งขันในรอบแรกวัตถุดิบที่ได้คือหมูสับ ซึ่งปลื้มทำออกมาเป็นไส้กรอกอิตาลี มีส่วนผสมสันนอกกับมันหมูจิ้มกับน้ำมันโชริโซ และเมื่อเชฟป้อมมาดูก็ถามว่านี่ทำเสร็จแล้วเหรอ เชฟป้อมนี่แบบโอ้โหเป็นผู้หญิงแบบทำตัวแบบดุดุทำทางดุดุคึงขัง แบบว่าเออนั่นเป็นสไตล์ครับเป็นรายการของเขาอะนะ มันเหมือนกับไอ้เชฟปื้มเนี่ย เป็นคนที่แบบเป็นคนไม่ดีอย่างนั้นน่ะ ต้องคอยให้เชฟป้อม ซึ่งเป็นโค้ชอ่ะต้องดุต้องว่าเงี้ยผมดูแล้วเออแม่ง ก็ก็ขำๆเดียววะมันเป็นการแสดงอะนะ <coughs> เชฟป้อมบอกว่าทำเสร็จแล้วเหรอ ปื้มก็บอกว่า ทำเสร็จแล้วเพราะทำอะไรต่อไม่ได้เพราะว่าวัตถุดิบมันน้อย ใช่ปะเชฟป้อมก็เคาะน้ำมันโชริโซให้ปื้มกินและถามว่ามีรสอะไร ปื้มก็บอกว่ามีรสขมทำให้เชฟป้อมบอกว่าถ้าเรารักที่จะอยู่ในชีพนี้ต้องมีสติเพื่อที่จะแก้ปัญหาเฉพาะหน้า ไปสอนมวยเขาอีก ก็อยากจะชิมอาหารที่เชฟป้อมทำด้วยว่าอร่อยเลิศเลอสักแค่ไหนจริงๆจะสมกับกับกับมาดเธอไหม แต่คงไม่มีโอกาสนะครับผมก็ได้กินแค่ข้าวแกงกับก๋วยเตี๋ยวข้างถนนนั่นแหละ ปัจจุบันปื้มก็เป็นยูทูบเบอร์ แล้วก็สอนทำอาหารหลายอย่าง นะแต่อยู่ๆก็ก็ หยุดความเคลื่อนไหวไปหลายปี แต่ละคลิปก็มียอดคนดูเพียงหลักร้อย แล้วก็ปิดเพจไป เป็นครีเอเตอร์วิดีโอเกม ซึ่งมีผู้ดูห้าร้อยคน นั่นแหละครับ คุณปลื้มซึ่งเบียร์ บอกกับ ผู้จัดการว่าอยู่ใกล้แล้วมีความสุข ไม่ต้องทำอะไรแค่อยู่ใกล้ๆก็มีความสุขนั่นมันเป็นความรักไงความรักความหลง ใช่ไหม แล้วคุณปลื้ม ก็ออกมาเพิ่งออกมา ออกมา พูดถึงเรื่องนี้แบบตะกุกตะกัก แต่ไม่ควรที่จะมีรูปพระเยซูติดมาในเฟรม ที่ คุณปลื้มออกมา พูด นะ สรุปสุดท้าย เบียร์ The Voice ก็ออกมาโพสต์ขอโทษ แล้วก็บอก เขายอมรับผิดทุกอย่าง แล้วก็จะทบทวนตัวเองใหม่ นะ ก็เท่านั้นเอง ไม่มีอะไร แล้วเรื่องมันก็จะเงียบหายไป ผมจะบอกเบียร์ The Voice นะงานเนี่ยครับใช้วิกฤตให้เป็นโอกาสนะ แต่ก่อน เธอก็ดังในระดับหนึ่งเท่านั้นแหละ เพราะผมก็ไม่รู้จักเธอ ไม่รู้เพราะว่าคนที่มาออกรายการ The Voice ก็มีเยอะ ไม่รู้แกตีละซีซั่นซีซั่นมีเยอะแต่มันดังไม่กี่คนแล้วนะ มันดัง ไอ้คนที่ชนะบางทีมันก็ไม่ทะลุนะ ไอ้คนที่แพ้ ที่ได้ ลองลองลงมากับดังกว่าก็มีเยอะแยะในรายการประกวดแบบนี้ไอ้การประกวดอย่างเงี้ยพอจบแล้วมันไม่ใช่ถึงที่สิ้นสุดของชีวิตนะ มันเป็นการฉายแววตัวเองออกหน้า คนทั้งหมดมันให้พวก พวกแมวมองเห็นไง และเบียร์ The Voice ก็ทำได้สำเร็จ แล้วมีปัญหาอย่างนี้ก็ไม่เป็นไร ก็ช่างหัวช่างแม่มันเถอะ เอาจริงใครจะด่าอะไรก็ด่าไปก็ด่าด่าด่าไปเพราะโอเคเราผิดไหม เราผิดตอนที่ ไอ้คุณปลื้มมันมาจูบแล้วเราไม่สะบัดหนีเราสึกไปจูบแลกลิ้นกับมัน แล้วเมียเขามาเห็น เอาผิดตรงนี้ เพราะว่าสังคมไทยเดี๋ยวนี้มันไม่ได้ เรื่องนี้มันเป็นเรื่องสำคัญ มันเป็นเรื่องคอขาดบาดตาย เรื่องครอบครัว เดี๋ยวนี้มันเป็นอย่างนั้นเลยนะสังคมไทย มันถึงขนาดนั้นเลยนะเพราะฉะนั้นโอเคเธอก็ออกมา ออกมาพูดออกมาอะไรมาฟาดคนนู้นฟาดคนนี้ พอจบแล้วเธอก็โดนด่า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 ไปใครก็มารุมด่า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 เธอ ก็จบไปตอนนี้เธอตั้งสติดีๆเธอเอา เอาความความที่เธอโดนกดดันเนี่ยเธอมาเขียนเพลง มาเขียนเพลงแล้วก็เธอก็ร้องเพลงส่วนใครจะปลดหรือไม่ปลด จะออกเองหรือไม่ออกเอง ก็มาช่างมัน เราก็ไม่จำเป็นต้องไปพึ่งค่าย ไม่จำเป็นต้องไปแสดง ซีรีส์อะไรเราทำของเราเองเราทำย่องช่อง YouTube ของเราเอง เราแต่งเพลงร้องเพลงใน YouTube ของเราเอง ฮะ ก็ได้ เอาจริงๆ สมัยก่อนนักดนตรีใต้ดินน่ะ แม่งก็ดังกันเยอะแยะมากมาย นะแต่ตอนนี้โอกาสมันดีกว่านั้นเพราะเรามีโทรทัศน์อยู่ในมือเราเราเป็นเจ้าของก็คือ ช่อง YouTube ช่อง Facebook ช่อง TikTok นะครับผม คลิปนี้ผมก็สวนกระแสหน่อยนะก็อยากจะบอกสังคมว่า ทำไมต้องไปรุมด่า เด็กคนหนึ่ง แบบเอาเป็นเอาตายเอาจริงเอาจัง กับแค่จูบกับผัวชาวบ้านเขาเนี่ยนะ เราควรจะรุมด่าเอาจริงเอาจัง กับคนที่มันคดโกง นักการเมืองที่มันเลวระยำ นะนักธุรกิจที่มันเอาเปรียบ ประชาชน ข้าการ ที่มันคอร์รัปชัน จะดีกว่า ไหม หรือพวกเราไม่กล้าเพราะเขามีอำนาจ เรามาเล่นงานเด็กคนหนึ่ง ซึ่งมันไม่มีสิทธิ์มาต่อกรอะไรกับเราได้ อย่างนั้น หรือ นี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นครับในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้ผมมีหน้าที่เสนอในแง่มุมของผม นะครับ ผมมีความสุขทุกครั้ง ที่ทำ YouTube มันเป็นอาชีพ มันเป็นงานที่ผมรักที่สุดในชีวิต ที่ผ่านมาไม่ว่าผมจะเป็นรับราชการ จะทำเป็นนักธุรกิจ จะเป็นนายกสื่อนายกโรตารี่ จะเป็น พี ดี มิสแกรนด์ จะเป็นอะไรแล้วแต่ มันก็ภูมิใจนะ แต่พอมาอยู่ตรงนี้ประสบการณ์ทั้งหมดนั้น ทำให้ผมภูมิใจยิ่งขึ้น ในความเป็น ยูทูบเบอร์กฤษ พลเดชวิสัยครับ นี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นครับในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้ผมมีหน้าที่นำเสนอในแง่มุม ของผม มาซื้อหนังสือผมครับคาถาตำราพลิกชีวิตหนังสือเล่มนี้ผมเขียน สุดความสามารถในเรื่องมูเตลู ก็ไม่แน่จริง ผมไม่กล้าเขียนหนังสือเล่มนี้หรอกครับ ลองเอาไปอ่านดูแล้วไปปฏิบัติตามสำหรับคนที่จิตตก แล้วมันจะพลิกชีวิตท่านได้ ราคาสองร้อยเก้าสิบบาทครับเงินเข้ากองทุนอิสรพลดูแลผู้ยากไร้และก็หมาจรจัดครับติดต่อผมได้สามช่องทางครับทาง เฟซบุ๊ก ดร.กิจพลเดชวิสัยทางไลน์แล้วก็ทางโทรศัพท์เบอร์ดีไลน์กับเบอร์โทรศัพท์เบอร์เดียวกันครับ แล้วก็ พระนางพญาสยามครับ ซึ่ง เป็นพระ ที่ ปลุกเสกสามวาระนะ วาระแรกที่วัดราชบูรณะวาระสองที่วัดนางพญาวาระสามที่วัดราชมณฑป นะครับผม อาจารย์จ้ำศรีบูรพาอาจารย์ผมแล้วก็ผมร่วมกันสร้างสองร้อยเก้าสิบบาทเช่นกันเข้ากองทุนอิสรพลเช่นกัน วันนี้ขอบคุณครับขอบคุณเป็นอย่างสูงครับที่ติดตามคลิปนี้จนจบขอให้ท่านมีความสุข แล้วดูโฆษณาท้ายคลิปด้วยขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับสวัสดี
ชีวิตชีวิตชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิชีวิตกลับได้ ชีวิตชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิชีวิตกลับได้ ชีวิตชีวิตชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิชีวิตกลับได้ ชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิชีวิตกลับได้ ชีวิตชีวิตชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิชีวิตกลับได้